<coughs> ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่องอายุหนึ่งสี่ผมไง วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน ทำดาบเซเบอร์ วี สองนั่นเอง ก็ เราต้องมีเลเวลหนึ่งล้านก่อนนะครับผม แล้วก็ฆ่าคนที่เลเวลใกล้เคียงเรา เลเวล เก้าแสนหนึ่งล้านเท่าเราอะไรพวกเนี้ยหรือแปดแสนอะไรพวกเนี้ย แล้วแล้วเราก็จะได้ วี สองนี้เลย จะได้ วี สองนะครับ damage มันก็จะประมาณนี้นะ skill มันอะ โอเค อันต่อไปเลย แป๊บแป๊บแป๊บ ขอปรับก่อน ต่อไปก็สอนซื้อดาบหนวดขาว ซื้อดาบหนวดขาวนะครับผม ดาบหนวดขาวนี่ อ่าโวโวโว ต้องมีเงินหนึ่งล้านสองแสนก่อนนะครับ แล้วก็ไปเกาะก้นก็เกาะก้อนเมฆ แล้วก็ขึ้นไปอ่ะไม่ไม่ต้องถึงบนสุดนะ ขึ้นไปแบบที่มันมีร้านค้าขาย ก็จะเห็นพ่อค้าผมแดงนะ ก็ไปซื้อได้เลย มันจะมีสองอย่างเป็นดาบที่แบบเป็นอีกดาบหนึ่งแล้วก็ดาบหนวดขาวอ่ะแค่กดไปอันล่างนะ ก็จะเป็นดาบหนวดขาว โอเค ต่อไปก็สอนฟาร์มเงินเยอะนะครับ ก็จะไม่ไปที่นะ เพราะว่าผมขี้เกียจไปนั่นเอง ไปเกาะมารินฟอร์ดนะครับ แล้วก็ ไปรับ quest ฆ่าบอสนะครับ เพราะว่าบอสไม่ได้โหดด้วย แล้วก็ได้เงินตั้งหมื่นห้าพันบาทนะครับ มันก็จะได้เยอะมากเลยนะครับ ก็ แล้วสอนวิธี เอา ได้ ดาบ ดาบหนวดขาว วี สอง ให้ไปฆ่าหนวดขาวที่ เกาะมารินฟอร์ดนะครับ ต้องฆ่านะครับ ต้องฆ่าให้ตายนะครับ พาไปลุมตีทั้ง map นะครับ ตีคนเดียวไม่น่าจะได้นะครับ ถ้าอยากตีคนเดียวต้องเวลเยอะๆ หลักพันขึ้นไปนะ หลักร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยก็ได้นะครับ แต่ต้องมีผลพระไปตีนะฮะ แม่งก็ลุมเลยฮะ ลุมมัน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็มาสอนคนดูแค่นี้แหละนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคนดู คนดู ขออะไรหน่อยได้ไหม ได้ไหมคนดู ได้ไหม ผมขออะไรแป๊บหนึ่งได้ไหม ผมไม่อยากทำเลย ผมขอนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอตัดไปตอนสิ่งที่ผมขอนะฮะ ไป let's go ขอร้องนะครับ ช่วยบริจาคเงินนะครับ เพื่อผมจะได้เอาไปเติม Robux และซื้อผลพระมาซื้อผลพระมารีวิวให้ทุกคนดูเพื่อทำคลิปต่อไปนะครับ ขอร้องครับ ช่วยบริจาคกันมาสักนิดสักหน่อยครับ